สวัสดีครับผมพบกับช่อง Hamoy นะครับผมวันนี้เรามาขับ ATV กันนะทุกคน
ขับ ATV ธรรมดามันง่ายไป วันนี้ผมจะต้องผ่านแต่ละ checkpoint พร้อมภารกิจสุดป่วน
อันนี้คือ
กด
สาม ด่าน ใครทำแต้มได้มากที่สุด
ซูเปอร์แมน
คือผู้ชนะ แต่ถ้าผมแพ้ บอกเลยบทลงโทษมันไม่ธรรมดาแน่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาแล้วนะครับนี่นะเริ่มออกขบวนพาเหรดโต๊ะตึงโต๊ะตึงนะฮะข้างหลังก็เป็นไอฟิวนะฮะกำลังขับตามมา ไปละมาตินครับโอ้ยยังเร็วอยู่นะครับมาตินนะ โอ้ยฟิวนะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
มือแทบล้านะฮะ
เอาฟิวหาย เอามาแล้วนะครับมาแล้วนะ
มาแล้วนะเราลอง
โอ้รถนี้มีแต่งท่อนะ
โอเคนะครับผมนี่มาถึงจุดแรกนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรฟิลที่นี่
คุณโกโก้ครับ
จุดโกโก้อะไรเป็นยังไงเต้นอาโกโก้ไหม
เออโกโก้เลย
เต้นยังไงนะโชว์ดิ
ดูตามพี่เขาตามพี่เขา
เอาตามพี่เขา
ภารกิจแรกนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะต้องทายเพลงจากคำอ่าน จะอ่านเนื้อเพลงให้ฟังแบบเป็นภาษาพูด
อ่าฮะ
แล้วก็ให้ทายว่า อันนี้คือชื่อเพลงและศิลปินคืออะไร
อ่าฮะมา
โอ้แม่พุ่มพวง เธอลืมพี่หลวงแล้วไหม
โอ้แม่พุ่มพวงจะลืมพี่หลวงอันนี้อันนี้ตากูตากูก่อนใช่ไหม
ที่เธอยืนยันเป็นนักเป็นนะ
โอเค
ตอนนี้ฟิลตอบไม่ได้นะหลวงไก่อ่ะเขาอะไรแล้ววะไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะอันนี้พุ่มพวงเอายอมเลย
เป็นคำตอบที่ผิดนะ
โอ้ยอะไรครับเฉลยมา
ในชื่อเพลงขวัญใจพี่หลวงของใครครับ
อ๋อขวัญใจพี่หลวงของอะไรหลวงไก่หรือบาวีเบื่อหลวงไก่ฟิว
หลวงไก่ มาเพลงที่สอง
อันนี้ต่อใครตาตาเรามา
มา ฉันไม่ได้อยากเลว ไม่อยากทำอย่างนี้ ผิดจริงๆก็พอรู้ตัวดี
ฉันไม่ โอ้นี่บิ๊กแอด ข้าน้อยสมควรตาย
เป็นคำตอบที่
เออเออถูกไหม
ผิดนะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มันข้าน้อยสมควรตายแต่ของค็อกเทล แต่เธอทำให้ต้องผิดหวังตรงที่เธอบอกฉัน ว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กัน ก็เพราะเรื่องราวของฉัน
รู้แล้วเพลงอะไร
ไม่รู้เลยฮะ
กูตอบแล้ว
อะไรอะไร
คู่ชีวิต
คู่ชีวิตค็อกเทล
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิดนะ
โอ้ยฟิวเฮียอะไร
เพลงน้ำลายซิลลี่ฟู
โอ้กูว่าอะไรเฮียแม่งคุ้นๆศูนย์คะแนนเลยเรา
อันนี้ศูนย์คะแนนนะศูนย์คะแนนไปเลย
เอ้ยมึงไม่มีล็อกแบบเออซ่าแบบใส่พลังอะไรเผื่อจะนึกออก
โอ้ ไม่ไม่ไม่เราต้องภาษาพูดไงต้อง
อันนี้เป็นคำอ่านไงมาฟิวต่อไปตามมึง
มาต่อไป
ตามมึง
เดี๋ยวกูช่วย
เพลงแรก
ใช่
อย่าโกรธเลยนะคนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
โอ้
โคตรง่ายง่ายไปเปล่า
อะไรอะไร
อะไรก็ยอม
อุ้ยหยุดมืออุ้ย
ของเสกโลโซ
เป็นคำตอบที่เหมือนจะผิดนะ
อุ้ย
ชื่อเพลงใจสั่งมาของเส
อ้าว
เดี๋ยว
กโลโซ
ผิดผิด ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไม่ได้ หนูผิดนะครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
อุ้ย
แต่ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปใน
โอ้โห
โอ้
ในคืนที่หลงทาง
เฉลยเถอะ
เออมึงใส่เลยอ่ะแสงสุดท้ายกับบอดี้สแลม
เย็บแม่
ถูกต้อง
เหี้ย
เอาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ต่อไปมา
ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหม
โอ้
เหมือนเดิมจะได้ไหม
ตืดตืด ตืดตืด
ตอบตอบ
ไม่อยากจะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหม
โอ้
เหมือนเดิมจะได้ไหม
ตืดตืด ตืดตืดตืด
ซีรีส์ฟู
โอ้ยซีรีส์ฟูเหรอ
มั่ว
เพลงชื่อเพลง
เพลงเอ่อใจสั่งมา
<laughs>
เป็นคำตอบที่ผิดนะ เพลงคือขอโลโมโซนิก สรุปก็คือฟิลยังได้หนึ่งคะแนนแล้วท็อปศูนย์คะแนน
โอ้ย
อืม
ต่อไปก็เป็นภารกิจสองแล้วก็เราจะขับขึ้นไปบอกเลยว่าทางโหดกว่านี้แน่นอนโอเคครับ
ว้า
อันนี้ถือว่าเป็นยังเบเบอยู่ยังเป็นทางขึ้นเขาสี่สิบห้าองศาที่เบเบแล้วก็มีลูกหินเอาเริ่มไม่เบแล้วครับอันนี้ตอนนี้เริ่มไม่เบแล้ว
โอ้อะ
คือพี่ชิลมากเลยครับ คือบอกเลยว่าทางมันแบบ ง่ายอ่ะ เหมือนนอนขับอ่ะสามารถนอนขับได้อ่ะนอนนอนขับเอาไหมนอนขับนะนอนขับ
เขาจะ
นู่นนู่นโอ้ยตอนนี้นะพอได้ออกออกมาถึงถนนนะ มาแล้วนะมีรถไหมตรงนี้
โอ้ยสวยเลย
ตอนนี้เรา
ยืนได้สง่า ทำอะไร
เป็นซูเปอร์แมน
โอ้โห
เหมือนจะมาแล้วนะเป็น checkpoint ที่สองนะเหมือนจะเข้ามาในวัดนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปจอดก่อนจอดทำภารกิจกันไปมาครับผมก็เราก็เริ่มทำภารกิจกันเลยมาภารกิจที่สอง
ภารกิจที่สองนะ มีห้าข้อจะต้องเติมคำในช่องว่าง ต้องแย่งกันตอบนะ
อ๋อ
ก็คือเดี๋ยวนี่จะพูดตัวต้นกับตัวลงท้าย
กติกา เอาตัวต้นกับตัวลงท้าย
ใช่ไปเติมตัวตรงกลางให้หน่อย พร้อมนะ
คำแรกอะไร
คำแรก ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยรอเรือ
ไม่สอเสือลงท้ายรอเรืออันนี้เป็นคำบาลีสันสกฤตหรือว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยมีรอเรืออยู่ข้างหลังนะนี่คือยากมากนะ
ภาษา ภาษาไทยมีนะ ลองนึกดูดีๆนี่
ถ้าภาษาไทยรอเรือก็การ
แต่ขึ้นต้นด้วย
สงกรานต์ไง
ตัวการันของคุณคือตัวอะไร
ตอเต่านี่หว่าไอเวนเป็น
รอเรือ
ตอเต่ากาลันนะครับผม
อ่า ไม่ได้
มีมีคำไหมเฉลยเฉลยได้ไหมที่คุณคิดอะไร
มี สงสาร
อ๋อโหสงสารยากยากหนึ่งนี่คือตัดเลยไหม
ตัดเลย
ตัดเลยมาครับผมข้อที่สอง
ไม่ได้แล้ว ขึ้นต้นด้วยพอพานลงท้ายด้วยงองู
ปอปางองู
พอพาน
พอพาน
งองู
พอพานลงท้ายด้วยงองูนะครับ
อ๋อก็ก็ง่ายไง
อะไร
ตอบ
ข้อสูงไง
เฮ้ย มันคอละครังกะลันหรือเปล่า
มีตัวการันนะเลยนั่นน่ะ
เอาจริงเหรอ
สิบ
ยากมาก
เก้า
นับเลย
แปด สี่
อันนี้ไงพลาง
ให้คำตอบที่ถูกต้องได้นะฟังคำที่สามขึ้นต้นด้วยจอจานลงท้ายด้วยนอหนู
จาน
เฮ้ย ก็ถูกที่คุณพูดมามันก็ถูกนะครับ
<laughs> ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลได้หนู
คำที่สี่นะขึ้นต้นด้วยนอหนูลงท้ายด้วยยอยักษ์
นอนหนูยอยักษ์นาย
เฮ้ย อันนี้มันก็ สุดท้ายแล้วนะ
โอ้ตายมาฟิ
ขึ้นต้นด้วยฮอนคู่ลงท้ายด้วยยอยักษ์
โอ้คันนี้ง่ายมาก
ก็ Hamoy
อุ้ย อันนี้ฟิลได้นะ
มึงจับหำกูทำไมเนี่ย
โอ้โห แซงเลยครับมาติน
กูรักช่องไง
แต่ก็เท่ากับว่าท็อปชนะนะเพราะว่าท็อปได้คะแนนสะสมเยอะกว่า
โอเคสรุปว่า ผมได้หนึ่งคะแนน แล้วก็ไอฟิลมีอีกหนึ่งคะแนน
ข้อสุด
ก็คือรักช่องเลย
ตอนนี้คือเสมอ
ภารกิจสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะไปวัด
มาครับผมเราก็ทำการออกจาก checkpoint ที่สองนะฮะเพื่อจะไป checkpoint ที่สามนะแล้วก็ไปทำภารกิจสุดท้ายมาหาผู้ชนะกันดูว่าใครจะชนะไปบอกเลยว่าผู้แพ้จะโดนบทลงโทษสุดโหดนะรอดูได้เลยนะครับผมท้ายคลิป ไป
หันมาหันมา
โอเคนะผมก็ อยู่กันที่จุดที่สามแล้วทุกคนเป็นจุดชมวิวเขาคอหงนะหันไปดู
ครับผม
หันไปดูครับตากล้อง
จะบอกว่าอยู่สูงมากนะจากเสือเหนือน้ำทะเลนะ
สูงมาก เท่าไหร่กี่พันเมตร
ประมาณสามพันฟุต
อุ้ยรู้ได้ไง
มั่ว
อันนี้มั่วนะฮะแหมไม่ใช่นะเริ่มเลยกับภารกิจที่สามนะมา
ภารกิจที่สามนะก็คือ ต้องเดาระดับอารมณ์จากท่าทาง
โอเคก็คือแบบเช่น
ใช่ มีหนึ่งถึงสิบ
มีเลขหนึ่งถึงสิบสมมุติถ้าเลขสิบก็แสดงท่าทางกดเหมือนเช่นแบบ
อ่า
อันนี้คือ
กดถึงสิบ
กดถึงสิบอ่าถ้าสมมติกดถ้าสมมติได้เลขหนึ่งก็คือกดน้อยๆกดอย่างนี้
เออ อืมก็กดเลขหนึ่ง
เข้าใจไหมคือ
เข้าใจ
เริ่มเลยไหมมาเดี๋ยวถ่าย
ได้อันนี้มีสามข้อนะ
ถ่ายมาเดี๋ยวถ่ายหน้ากรรมการให้นี่ดูนะครับหน้าคนสวยของเรานี่ มาฟิวพร้อมไหม
โอเคพร้อมนะ
มา
อันแรกนะ
อ่า โอ้โหอันนี้
อันนี้
บอกเลยว่าเล่นใหญ่
อันนี้ดีใจป่ะ
เล่นใหญ่
อันนี้ดีใจนะดีใจระดับอะไร
อันนี้ดีใจระดับอะไร ไอ้เหี้ยเหลือเหลือเก้ากับสิบหน้าเมื่อกี้แบบมีออกไม้ออกมือสักสิบเอาพี่ว่าอะไร
สักห้าไป
สักห้าเองเหรอ
ห้าเอง
เฉลยนะ
เฉลยนะครับอันนี้เมื่อกี้คือเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดโอ้โห
อุ้ย มันใกล้เคียงไง
คือได้ไหมอันนี้ได้คะแนนไม่ได้อันนี้
อันนี้ไม่ได้
ต้องเป๊ะเลยเหรอ
คือยังไม่ได้ต้องเป๊ะเลย
ต้องเป๊ะเลย
ต้องเป๊ะเลยมาอันต่อไปมา
ยากมาก
อันต่อไป
เดี๋ยวถ่าย จับกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยมา
อันนี้จะจะเป็นเสียใจนะ
เสียใจ
เสียใจ
โอ้โหอันนี้มีปาดน้ำตรงปาดน้ำตา อันนี้คือได้รางวัลโนเบลนะฮะโอ้โหอันนี้ อันนี้มีปาดน้ำตรงปาดน้ำตา
เท่ากันเลยเจ็ดไป
เจ็ดอุ้ย
อืม
เสียใจนะอันนี้แต่
อืมอืม
มันไม่ได้แบบร้องไห้ออกมานะ
อืม
สักสามอันนี้
ร้องไห้อะร้องไห้พี่เขาน่าจะด่า
คำตอบที่ถูกต้องคือระดับสี่นะ
โอ้ย เชี่ยยากจริงอันนี้
สุดท้ายจะเป็นโกรธนะ
โกรธนะมาโกรธ คือระดับโกรธมากนะ
คุณมา
เออ
สี่ป่ะ
สองไอ้
อร่อยที่ถูกต้องนะอร่อยที่ถูกต้องนะ
คือระดับโกรธมากนะ
คุณมา
เออ
สี่ป่ะ
สองไอ้
ระดับสอง
อุ้ยเชี่ย
ตรงบาทหน้ามองมาดูฝั่งนู้น
อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้โกงใช่ไหมอันนี้คือมีมีมีอยู่ใน list
มีอยู่ในใจ
มีบอกโอเคมีอยู่ในใจในในโชว์โชว์เป็นโกรธโกรธระดับสิบได้ไหมโชว์ระดับระดับสิบเป็นไง อันนี้มึงโกรธหรือมึงอะไรเนี่ยอ๋อมีต่อย มีต่อย
เออนี่ระดับสิบ
อ่านี่ อันนี้นะมันเป็นโกรธระดับสิบของจริงเลย นี่
อันนี้ดีกว่าทายทายพี่
อ่าเรา
ทายพี่อะ
เขาดีกว่า ให้ทายพี่เขา
ก็คนนี้คนนี้
<laughs> แล้วก็อันนี้คือภารกิจสุดท้ายแล้วนะซึ่งท็อปชนะไปเลย
ยากมากซองสุดท้ายภารกิจ
ต่อไปแล้วเราค่อยไปดูกันว่าบทลงโทษของเราจะเป็นอะไร
บอกเลยว่าบทลงโทษนี่คือโคตรโหดอ่ะ
โอ้โห
คือเนี่ยเดี๋ยวจะให้กระโดดลงไปจากเนี่ยอันนี้คือคนแพ้เดี๋ยวจะกระโดดลงไปเนี่ยดูดูข้างล่าง นี่ฮะเราหยอกหยอกนะไม่ใช่อันนี้คือหยอกเฉยๆ
ทำใจรอหรือยัง
ฮะ
โหดมากนายฟิวบทลงโทษนี้
ผมผมมาก
เออมึงทำได้ไหม
แม่งรู้รู้กันสองคนนะคุณคุณดูคอมเมนต์เลยครับ
เอ้ยไม่รู้อันนี้คือคิดไกลนั่งคิดนั่งเลย
ไม่เอาไม่แฟร์ไม่แฟร์โอเคไปแล้วครับผมเจอกันที่ฐานต่อไป
โอเคนะผมเราก็ออกจากจุดที่สามแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปดูบทลงโทษกันว่าบทลงโทษของเราคืออะไรบอกเลยว่าโหดมากนะฮะไป let's go โอเคนะผมมากับช่วงบทลงโทษของเรานะบทลงโทษของเราก็คือ นี่ไควแคก
คืออะไรมึงจะลนตากู
ใช่กูจะจุดสายตามึงแน่ไม่ใช่คือจะเอาเทียนน้ำตาเทียนเนี่ยหยดใส่แขนห้าหยด
อ๋อห้าหยุด
เออห้าหยดเลย
โอ้ยชิวๆ
เฮ้ยชิวๆเหรอ
เออโอ้โห
กางแขนเลยทีนี้
เออจริงเร็วไอ้ฟิวกูร้อน
ไอ้ยา
มาเอามือมาโชว์มือก่อน
จริงนี่ กี่วิยังไง
เร็วโอ๊ยโอ๊ยมาลูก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 กูร้อนแล้วลูก เอามือมาเอามือมา
เอาเลยเอาเลย
เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไปโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Hamoy นะครับ TikTok ด้วยอย่าลืมไปบ๊ายบายฟิว
ไปเหี้ย
มาขับ ATV ได้นะครับ ATV ราคาถูกย่อมเยาอยู่ใกล้หาดใหญ่นะครับ
ที่ไหนคะ
ที่เวลรีสอร์ทแอนด์แคมปิ้งที่เขาคอหงส์ครับผมบริการสิบสอง
เย้
โอเค ขอบคุณคร
คัรับเย้ขอบคุณครับ
บ